อัปเดตที่ตัว Curve นิดนึงครับ ล่าสุด Curve เนี่ยได้ได้เหรียญคืนมาประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะที่โดนแฮ็กไปนะตอนยังขาดอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็เยอะอยู่ดีนะครับน่าสนใจนะว่าสถานการณ์ของ Curve Finance เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ ผมบอกได้เลยว่ายังสู้ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่หนึ่งคือยังได้ตังค์กลับคืนไม่ครบนะหลายๆคำถามนะเวลาน้อยเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันหนึ่งคือยังได้ตังค์กลับคืนไม่ครบสองคือมันยังตอบสังคมไม่ได้ว่าจะไม่เกิดปัญหานี้อีกหรือเปล่าสามมีหลายคนตั้งคำถามเรื่องของความ decentralized ว่ามัน decentralized จริงไหมนะครับ Curve เนี่ยอยู่คู่บ้านคู่เมืองกับ Ethereum มานาน ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันค่อนข้างจะตั้งคำถามเรื่องนี้ได้อยู่นะฮะแล้วก็มัน decentralized แค่ไหนนะเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นคุณก็ต้องอาศัยอำนาจ centralized ที่เข้าไป sanction เข้าไปแก้ไข ซึ่งภาพเหล่านี้มันเป็นภาพที่นักลงทุนไม่อยากเห็นนะเพราะว่าคุณไปแก้ไขได้ด้วยกลุ่มคนบางกลุ่ม ในเมื่อพอคุณแก้ไขได้ความชอบธรรมมันอาจจะกลับมาได้แต่มันจะไม่ชอบธรรมแบบนั้นแล้วนะสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับคุณอีกแล้วใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับคุณ ซี อี โอ แล้วใช่ไหมนะครับแล้วก็ครั้งนี้มันทำให้เห็นเลยนะว่าคุณ ซี อี โอ เนี่ยก็แอบ hedge ตัวตัว curve Curve ของตัวเองเช่นเดียวกันนะโดยที่นำเงินกว่า สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวเองที่มีใส่เข้าไปใน Curve แล้วกู้ออกมาเป็น stable coin แล้วเอา Curve ยัดเข้าไป เอา Curve ไปค้ำแล้วยัดออกมาเอาเงินออกมาแล้วไปใช้จ่ายนะครับแน่นอนแหละเจ้าของ Curve อะนะพูดง่ายพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะไม่อยากพูดมันเป็นทางการมากเจ้าของ Curve เขาก็ mint Curve ถูกป่ะเขาก็มี Curve เยอะมันไม่แปลกเพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มเนี่ยเป็น founder เขาก็เขาก็มี Curve เยอะเขา Curve เยอะเนี่ยที่คุณก็รู้อะนะเหมือนเหมือน เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มอะนะแล้วพอคุณไปตรวจสอบไอ้ เอฟ ที เอ็กซ์ อะข้างในมีแต่เหรียญ เอฟ ที เอ็กซ์ อะนะมัน เอฟ ที ที อะข้างในมีแต่ เอฟ ที ที อย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันชอบธรรมไหมฮะไปตรวจสอบข้างในปั๊บอย่าง Binance ถ้าเข้าไปตรวจสอบ Binance ข้างในมีแต่ บี เอ็น บี มันก็ไม่ชอบธรรมถูกไหมมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับงั้นพอเราไปดูใน Reserve เนี่ยไปไปใน pool เนี่ยมันกลับยัด Curve เข้าไปเยอะนะครับแถวบ้านเรียกก็เรามีมีมีเหรียญใช่ไหมแต่เราอยากจะใช้จ่ายเงินเนี่ยก็ไม่ก็เอาเอา Curve ของเราเนี่ยที่มีมูลค่าที่เราได้มาฟรีเนี่ยเราไปค้ำไว้แล้วเราก็เอา stable coin เอาอะไรไปใช้ไปนะครับทำให้มันเกิด position ที่มันค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารแล้ววันนี้มันสุ่มเสี่ยงกับการจะโดน liquidate นะอันนี้คือสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามครับแล้วว่าอันนี้มันเรียก decentralized หรอวะอ่ะอันนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าหลายคำถามต้องตอบสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมปากอยู่นะฮะ ซี อี โอ ของ Curve ก็พูดไม่ค่อยออกเหมือนกันนะอืมเงียบๆอยู่นะถึงตอนนี้ก็จะได้คืนมาพอสมควรแล้วนะก็ต้องต้องตอบคำถามอีกหลายคำถามอยู่เหมือนกันนะครับก็ติดตามสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะจะโดน liquidate หรือเปล่าหรือจะอย่างไรนะฮะ liquidate ก็ดูไม่ค่อยจืดเหมือนกันนะตอนนี้จะไปหาเงินมาตรงไหนมาคืนล่ะมันเป็น bear market อยู่ตลาดมันยังไม่ค่อยดีนะฮะเอ่ออันนี้คุณจัสตินซันนะไป retweet ไอตัวนี้นะฮะบอกว่า amazing according to the government document นะเป็นภาษาจีนนะฮะ เอ่อ ทู ซี พี พี plan to run digital yuan in Ethereum นะผมไม่รู้ว่าไปเอาไอ้ไอ้ไอ้ซอสข่าวนี้มาจากไหน ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือหรอกไอ้ซอสนี้นะ แต่ว่าคุณคุณจัสตินเนี่ยไป retweet อันนี้ขึ้นมา แล้วบอกว่าอันเนี้ยจริงแน่นอนจริงแท้แน่นอนเชื่อผม ผมอ่านภาษาจีนเป็น กูรู้มึงอ่านภาษาจีนเป็นว่ามึงเป็นคนจีน <laughs> นะไม่ต้องบอกก็ได้ I understand Chinese นะครับ trust me เชื่อผมนะฮะว่า so true เป็นเรื่องจริงแน่นอน so true แล้วพอมาไปอ่านเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้เขาบอกว่า เอ่อรัฐพูดง่ายคือรัฐบาลจีนเตรียมแผนจะทำดิจิทัลหยวนบน Ethereum คุณคิดว่ามันจริงไหมล่ะ นะแล้วมันก็เป็นรูปภาพที่เป็นภาษาจีน ซึ่งผมไป ไปแปลแล้วนะ พยายามแกะแปลทีละตัว ไม่ได้บอกอะไรอย่างนั้นนะ ในเอกสารเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรอย่างนั้นนะ ไม่รู้ผมว่ามัน อะไรของเขาเนี่ย <laughs> อะไรของเจ้าคุณเนี่ย <laughs> นะผมอ่านแล้วก็ อะไรมากเลยบางทีนะครับ ก็ขำๆนะครับสำหรับคุณเจ้าคุณนะฮะ